ดูค่ะดูทุกคนดูให้ดีนะคะ ดูความชัดนี่ให้ดีเลย นี่นะคะคือกล้องรถรุ่นใหม่จากแบรนด์ของ
โอ้โห
Axon ค่ะ เป็นแบรนด์เดียวที่เรากล้ารับประกันให้คนถึง 2 ปีเต็ม
โอ้
ตัวนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่า Roadcam ค่ะ เขาเป็นกล้องติดรถแบบ2กล้องหน้าหลังแต่เดี๋ยวเรามาดูกล้องหน้ากันก่อน
ครับผม
อย่างแรกความชัดต้องมาจ้ะ Full HD 1080p ชัดขนาดไหนมาดู นี่ เห็นไหมคะ ทุกตัวอักษรชัดเจนมากตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายแบบนี้
โอ้โห
แล้วคิดดูเลขทะเบียนมันจะเหลือไหมล่ะอ่ะและนอกจากนี้แล้วนะคะ
ครับ
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา เห็นไหม ตัวเลนส์ของเขานะคะ 120 องศา เก็บเรียบตั้งแต่ซ้ายยันขวาไปเลยค่ะ
ครับ
และอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่ารุ่นนี้เขาเป็น2กล้องหน้าหลัง เพราะฉะนั้นเขาต่อกล้องหลังได้ มาดูกล้องหลังกันจ้ะ นี่ วิธีใช้งานง่ายมากผู้หญิงตัวเล็กๆ แบบไข่มุกก็ทำได้ ก็มันแค่เสียบสายเข้าไปแบบนี้
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ ปึ๊บ ขอดูหน่อย นี่จ้า
โอ้
แล้วดูความชัดกล้องหลังดิ
ครับ
อ่ะซูมตัวอักษรให้ โอ้ยมันชัดมากแม
โอ้โห่
และกล้องหลังนี้นะคะ บอกเลยว่าต่อเป็นกล้องถอยรถได้ด้วยนะ
ครับ
รวมถึงนะคะ น้ำหนัก เบามากดูดิ
โอ้โห
น้ำหนักเบามากๆเลยอะและหน้าจอของเขานะคะ มีความกว้างขนาด 3 นิ้ว ใหญ่กำลังดี เวลาติดรถอะคือไม่ใหญ่เกินไปไม่เกะกะไม่เถอะทะ และมีฟังก์ชันในการทำงานนะคะ ครบเลย ไม่ว่าจะเป็น Loop Recording นะคะ บันทึกไฟล์วนซ้ำอัตโนมัติ ไม่ต้องมานั่งลบไฟล์ให้เสียเวลา หรือว่าจะเป็น motion detection ค่ะ ตรวจจับการเคลื่อนไหวอัตโนมัติ ถ้าเกิดมีอะไรที่มันเคลื่อนไหวผิดปกติปุ๊บ ล็อกไฟล์ทันทีเลยค่ะ และทั้งหมดเนี่ยบอกเลยนะว่าคุ้มค่าในราคาไม่ถึง 1,000 บาท เพราะวันนี้ค่ะ เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 3 จ้า
โอ้ย
มีอะไรบ้าง มาดูมาดูนี่ค่ะ อย่างแรกเลยที่จะแถมให้ กล้องหลังเลยเอาไปเลย
โอ้โห
อย่างที่2นะคะนี่ค่ะ ที่วางมือถือในรถนี่เลย และอย่างที่ 3 ของเรา คูปองแทนเงินสดมูลค่า 200 บาท
โอ้ ย
ปกติแล้วนะแค่กล้องตัวเดียว มาจากซูมจ้ะนี่เลยข้างกล่องอ่ะ1,890แล้วนะหรือว่ายังไงไปดูหน้าร้านกันมาอ่ะดูหน้าร้าน
โอ้โห
นี่ หน้าร้านก็ 1,340เฮ้ย
โอ้โห
ราคานี้ไข่มุกไม่ขายค่ะ ไข่มุกมาทั้งทีโปรโมชั่นเอาไปเลย 990 บาท
โอ้ย
และราคานี้นะคะ รับประกันถึง 2 ปีเต็ม เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไท
โอ้
ย
ย